ใส่เป็นแบบ สีฟ้า เราจะยิงก็ น้องชายสอนนะครับจะยิงสองแบบนะครับ แบบประทับเล็งนะครับแล้วก็ยิงอย่างนี้ แต่ส่วนมากจริงๆก็จะต้องยิงอย่างนี้นะครับ ผู้รู้เขาแนะนำมาเดี๋ยวจะลองยิงทั้งสองแบบดูนะครับแบบไหนจะแม่นยำ โฟกัสยัง โอ้ เรื่องปลดเซฟขออภัยครับขออภัย แล้วก็ยิงอีกแบบนึงนะครับ ประทับล่างนะครับ ผู้รู้ก็สอนมาให้ยิงแบบนี้นะครับ แบบไหนจะแม่นกว่านะครับ เราไปดูเป้านะครับเป้าเดิมนะครับเมื่อกี้ ไปดูเป้า นี่คือผมเล็งตำแหน่งนี้ ก็เมื่อกี้ก็ยิงแบบประทับบนแล้วก็ยิงประทับล่างก็ ถือว่าโอเคสำหรับตัวนี้ใครกำลังสนใจหรือลังเลอยู่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็นิ่มมีความนิ่ม นิ่มมากๆเลยนะครับยิงก็ไม่ค่อย บ้านเราเรียกว่าอะไรเรียกว่าเตะนะครับ <laughs> ปืนเตะไม่ค่อยเตะเท่ากับ กระบอกที่ผมเคยยิงมาก่อนหน้านี้ที่เคยลงคลิปไปนะครับตัวนี้คือผมชอบเลยนะครับ เนี่ยนะครับดูนี่มันดูครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ คลาสสิก แต่ไม่รู้ว่าเวลาเขาใส่ลูกเขาใส่พร้อมกันเขาใส่ยังไงนะครับ ว่าเวลาเขาใส่ ก็ยังไม่เคยฝึกเหมือนกันนะครับ ใส่ไม่เป็นนะครับใส่พร้อมกัน โอเคครับ รีวิวเท่านี้ แนะนำเลยนะครับผม สวัสดีครับ